ครับ เนี่ย คนที่ซื้อสโนว์หรือว่าแอกของผมไปนะครับ มันจะไปในลักษณะนี้นะฮะ ไปแบบนี้เลยนะ ก็ยังไม่ได้ใส่นะ วิธีการใส่นะครับ เผื่อใส่ไม่ถูกนะครับ ผมเลยทำคลิปตั้งไว้นะครับ กล้องเข้ามากล้อง กล้องเข้ามา นะครับ มันจะมีรูแบบนี้นะฮะ จะมีรูในลักษณะนี้ แล้วก็เราก็เอาริบบิ้นเนี่ย พาดเข้าไปตรงนี้เลยนะ พาดเข้าไปตรง ให้อยู่ในลักษณะนี้นะ ลักษณะนี้ อยู่ตรงรูพอดีนะ แล้วก็เราก็ทิ่มเข้าไปเลยนะ ทิ่มเข้าไปที่รู นี่ครับ ทิ่มเข้าไปแบบนี้ แล้วก็จะได้ในลักษณะนี้นะ ก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราใส่ที่หัวว่าวนะครับ ผมจะทำบล็อกไว้ให้นะครับ แล้วก็หนีบเข้าไปที่หัวนะครับ บล็อก แล้วก็หมุนเชือกนะครับ มัดเชือกให้แน่นนะ แค่นี้นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันละ 50 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจผู้ชายขายว่าวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ